ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน ณ สะพานข้ามแม่น้ำจังหวัดกาญจนบุรี แสงจันทร์เลือนราง แทรกผ่านเมฆดำ ความเงียบงันของป่ารอบข้าง ถูกทำลายด้วยเสียงรถไฟสายท่องเที่ยวที่แล่นผ่าน แต่ความรู้สึกวันนี้ดูแปลกประหลาดกว่าทุกวัน ชายหนุ่มชื่อกบ ซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวประจำขบวนกำลังเล่าประวัติศาสตร์ของทางรถไฟ สายมรณะให้ผู้โดยสารฟัง ทุกอย่างเป็นปกติ จนกระทั่งกบสังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมทางรถไฟด้านนอก เธอสวมชุดสีขาวใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ ทำไมมีคนอยู่ตรงนั้นล่ะ กบพึมพำกับตัวเอง ขณะที่เขาหันไปบอกพนักงานควบคุมรถไฟ แต่เมื่อเขามองกลับไปอีกครั้ง หญิงสาวคนนั้นก็หายตัวไปแล้ว ไฟในขบวนรถเริ่มกระพริบ เสียงหัวเราะเบาๆดัง มาจากท้ายขบวน ผู้โดยสารเริ่มสังเกต และมองไปรอบๆ ด้วยความระแวง เสียงหัวเราะแปลกๆนั้น เปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ราวกับคนทุกข์ทรมาน ใครเปิดลำโพงเสียงแบบนี้ กบพยายามรักษาความสงบ แต่ในใจเขากลับเริ่มหวั่นไหว ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของเขา เป็นเสียงแผ่วเบาแหบแห้ง ช่วยด้วยเราหนาว กบหันขวับไปดูแต่กลับพบหญิงสาวคนเดิมที่ยืนอยู่ริมทางรถไฟ เมื่อครู่เธออยู่ตรงหน้าเขา แต่คราวนี้ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวตาของเธอ เหลือแต่โพรงดำสนิท กบก้าวถอยหลังด้วยความกลัว แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร หญิงสาวคนนั้นยิ้มอย่างน่าขนลุก และพูดด้วยเสียงเย็นเยือก ที่นี่คือที่ของพวกเราออกไป ทันใดนั้นรถไฟทั้งขบวนหยุดชะงักเสียงกรีดร้องของผู้โดยสารดังระงม ทุกคนหันมองออกไปนอกรถไฟ และพบว่ามีเงาดำมากมาย ยืนเรียงรายอยู่ข้างทางพวกเขาเหล่านั้น ล้วนมีรอยแผล และใบหน้าที่แสดงถึงความทรมาน ช่วยด้วยเสียงประสานจากวิญญาณเหล่านั้น ดังเข้ามาในรถไฟ เหมือนเสียงสะท้อน กบรู้ในทันทีว่า นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดา ผู้โดยสารพยายามหนีอย่างโกลาหล แต่กลับถูกขังอยู่ในขบวนรถที่ปิดตาย กบพยายามหาทางออก แต่กลับพบว่าตนเองถูกล้อมรอบด้วยวิญญาณผู้โกรธแค้น ภาพอดีตหลั่งไหลเข้าสู่หัวของกบความทรมานของแรงงานและความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นฉายชัด วิญญาณเหล่านี้คงเป็นแรงงานที่ตายไปในระหว่างสร้างทางรถไฟมรณะ ผู้โดยสารเริ่มหายไปทีละคน เหลือเพียงเงามืด และเสียงสะอื้นของวิญญาณ กบพยายามหลบหนีจากขบวนรถไฟ แต่เงามืดไม่ยอมปล่อยเขาไป ผู้โดยสารคนสุดท้ายช่วยกบให้รอดพ้น ทั้งสอง มุ่งหน้าไปยังหัวขบวน เพื่อหาทางหยุดทุกอย่าง หัวขบวนรถไฟเต็มไปด้วยวิญญาณแรงงานที่ถูกทรมาน และตายอย่างอนาถ เสียงกรีดร้องของเธอดังไปทั่ว ราวกับต้องการให้ทุกคนรับรู้ถึงความทุกข์ที่เธอเคยเผชิญ เมื่อรถไฟแล่นพ้นจากเส้นทางสายมรณะ ทุกสิ่งกลับคืนสู่ความสงบ แต่กบรู้ดีว่า ในคืนนั้น ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์นี้อีก แต่เสียงหัวเราะปน เสียงร้องไห้ยังคงดังก้องอยู่ในหูของกบ จนถึงทุกวันนี้